สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาลองปลูกผักในดินดานเบิ่งเด้อ บ่ฮู้มันสิได้บ่บุ เพราะว่ามันเป็นดินใหม่นั่นนะ ดินแบบแข็งเป๊กอีหลีนะ แข็งแฮงเด้ ตีหัวหมาแตกเลย <laughs> ความแข็งเนอะ ใส่บักจกขุดบ่เข้า ใส่กระเสียมงัดอย่างเดียวนะ แดดก็ฮ้อนฮ้อน ขุดท่ามกลางแสงแดดว่าซั่น เออ เฮาก็ต้องลองเบิ่งเนาะ แต่ก็สิใส่เป็นน้ำชีวภาพ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยบ่ปุ๋ยเคมีเด้ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยหมัก เฮ็ดเอาเอง อืม จักสิงามบ่งามก็มาลองเบิ่ง พุ้นน่ะ แข็งขนาด ขุดพักหน้าดินไว้ก่อนจักมื้อหนึ่ง ปกติเขาพักไว้สามมื้อเจ็ดมื้อ อันนี้เอาไว้มื้อเดียวพอแล้วล่ะ <laughs> อืม ความร้อนไม่เป็นอุปสรรคต่อการปลูกผักเด้อ สิฮ้อนส่ำใดบ่หวั่นจ้ะ ย้านแต่บ่มีเงินส่ำนั้นล่ะ ลงทะเบียนเราชนะมื้อมื้อเช้าก็เกือบบ่ทัน บ่แม่นบ่ทันดอก เน็ตน่ะหมุนลุยลุยลุย ลงยามใดก็รอสักครู่ รอสักครู่ว่าซั่น เออ แต่ก็ลงได้อยู่ บ่ มันบ่เกี่ยวกับการปลูกผักเด้แม่นบ่ นี่ดินใหม่แท้ๆเด้นี่ มีแต่ทรายปนดินดานนั่นน่ะ มันสิปลูกได้หรือบ่ได้ค่อยว่ากัน ต้องไม่ลองไม่รู้เนาะ ไปละ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อ งามบ่งาม บาย